วิลเลียม อดัม หรือ มิอุระ อันจิน จากเมืองกิลลิงแฮม มณฑลเคนต์ ประเทศอังกฤษ โดยก่อนที่จะมาเป็นซามูไร วิลเลียมเคยเป็นนักเดินเรือมาก่อน และได้ล่องเรือออกไปยังท้องทะเล เพื่อการค้าขายกับกองเรือดัตช์ จากกองเรือห้าลำที่ออกค้าขาย เรือของวิลเลียมเป็นเรือเพียงลำเดียวที่เดินทางมาถึงญี่ปุ่น หลังจากที่พบกับหายนะทางท้องทะเล โดยในตอนนั้น พวกเขาก็โดนคนญี่ปุ่นในพื้นที่หาว่าเป็นโจรสลัด จนลูกเรือส่วนมากโดนสังหารทิ้ง และวิลเลียมก็ได้กลายเป็นนักโทษของใต้เท้าอิเอยาสึไป นับเป็นโชคดีของวิลเลียมที่อิเอยาสึสนใจในความรู้ของเขา จนทำให้เขาได้กลายเป็นคนสนิท ผู้ให้คำปรึกษาในการสร้างเรือแบบตะวันตก และกลายเป็นผู้ที่มีความสำคัญในการจัดการค้าขายกับดัตช์และอังกฤษในเวลาต่อมา อย่างไรก็ตาม วิลเลียมนั้นมีภรรยาและลูกๆอยู่ที่บ้านเกิด จึงได้พยายามขอลากลับบ้าน แต่ด้วยความที่กลัวว่าวิลเลียมจะหนีไป อิเอยาสึจึงไม่ยอมให้เขาออกจากประเทศญี่ปุ่น และเพื่อเป็นการตอบแทนอิเอยาสึ เขาได้มอบดาบคาตานะสองเล่มให้แก่วิลเลียม แต่งตั้งเขาเป็นซามูไรและให้ชื่อใหม่ว่ามิอุระ อันจิน การแต่งตั้งในครั้งนี้ทำให้วิลเลียมยังคงรับใช้อิเอยาสึต่อไปในฐานะซามูไร ก่อนที่จะได้แต่งงานกับหญิงชาวญี่ปุ่นชื่อโอยุกะ และได้รับตำแหน่งฮาตาโมโตะ มีหน้าที่เป็นข้ารับใช้โชกุนโดยตรง พร้อมที่ดินในเฮมิ เมืองโยโกสึกะในปัจจุบัน ส่วนภรรยาและลูกๆที่บ้านเกิดนั้น วิลเลียมได้รับอนุญาตให้ฝากเงินไปให้ได้ ตราบใดเท่าที่ตัววิลเลียมนั้นไม่ออกจากประเทศญี่ปุ่น แม้ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตที่เหมือนนกน้อยในกรงทอง แต่วิลเลียมกลับรู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่เขาเป็น ดังเช่นที่เขาเขียนไว้ในจดหมายว่า พระเจ้าได้ให้พรแก่ข้าพเจ้าแล้ว หลังจากต้องพบกับความทุกข์ทรมานเป็นเวลานาน ซึ่งสื่อถึงหายนะจากการเดินทาง และการได้มาพบกับประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง วิลเลียม อดัม หรือมิอุระ อันจิน เสียชีวิตที่ประเทศญี่ปุ่นในวันที่ สิบหก พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันหกร้ ยี่สิบ ในฐานะของหนึ่งในชาวต่างชาติที่ซึ่งมีอิทธิพลมากที่สุดในยุคเอโดะ และหนึ่งในซามูไรชาวต่างชาติเพียงแค่ไม่กี่คนในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น